BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Isuzu TFR นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor 55 วัตต์ พร้อมวงแหวนนะคะ Devil Eye ตาสีน้ำเงินนะคะ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye ตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ ค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะเนื่องจากรถรุ่นนี้นะคะ หน้าเลนเป็นหน้าเลนลูกฟูกนะคะ จะทำให้ในส่วนของเส้นคัตออฟเลือนลางนะคะ แต่ความสว่างที่ได้นะคะ สว่างกว่าไฟเดิมแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ